Stand and fight. But others do not suffer the useless.
มายังวันนี้มายัง วันนี้เรามายัง ขอ ขอ คนที่หนึ่งคนที่สอง มีสองคนนะผมโดนบังคับเล่น ไอ้นี่วะคอกิไอ้นี่เอ็กโคไอ้นี่คอกิเกมแรกก็ไม่มันเลยครับ ดัมมี่ผมแม่งสายแรงสามอันไอ้นี่มันแปลงได้ใช่ไหมกระทะ อะคาเดมี่ได้เลยครับกันเบตกากอยสเตอร์เรเกต
Rally to me.
พี่ได้ลูกเต๋าหกหกอย่างยังครับได้รับเทมสองชิ้นและได้รับเพิ่มทุกๆห้าครั้งที่คุณชนะไอ้นี่เหมาะกับ scrap แต่ว่าต้นเกมเราเราชนะได้จริงเบอ เอาเสี่ยงสุดเลย
Nakama.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม tft แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop ก็ถ้าเราเล่น for Corki ก็นี่ปะแต่ว่าต้นเกมเราทิศหน้าผมอย่างนี้ไปเลย คอกิรอบนี้ผมขออนุญาตกุนซู อยากชนะเรื่อยๆจากอันเนี้ย scrap เราจะได้โหดๆ ไปไอ้นี่เหรอ scrap อาร์เทลิสสี่อาร์เทลิสสี่เท่ากับ อาร์เทลิสสี่เท่ากับอะไรครับโอเคแต่เราชนะ เลือกได้เลยว่าจะตีไวตีแล้วมี missile หรือตีติดคิอาร์เทลิสสี่เท่ากับแปดครับ ทำไมทำไมสมการแปลกๆสมการแปลกๆนะครับ เท่าที่ดูเขาเล่นเชมอันนี้ได้อะไรซ้ำได้ Ambusher ซ้ำเชมบาไม่ได้ตั้งเชมบาไม่ได้ตั้ง ไม่มีไม่มีคนตั้งเชมบารอน Ambusher กี่คนเนี่ยนี่คนที่หนึ่งไอ้ที่นี่ Ambusher ซ้ำสองอันไอ้นี่ Ambusher คนที่สามเราอาจจะเจอ Ambusher reroll เยอะก็เป็นไปได้เก่งพี่ถ้าเล่นทิศนา <laughs> ทิศนาเท่ากับทิศนาเท่ากับอะไร reroll ทิศเหรอ จริงเหรอเอสเรียวสองตัว ไอ้นี่หนึ่งสองเอสเรียวสามเออกอดสี่เราสี่แล้วนะตอนนี้แต่ว่าลงไปลงไปไม่น่าไม่น่า value จริงเหรอ <laughs> จริงเหรอคือผมต้อง roll จริงๆเหรอ นามา roll เท่ากับอะไรครับไม่อยาก roll เลยอ่ะจริงผมเก็บเอสเรียวไว้เผื่อเอสเรียวสองดาวเราจะได้แปะเอสเรียวลงไป <laughs> นามา reroll เท่ากับน่าจะดีมันจะดีนะเหรอ <laughs> มันจะดีสิ ไม่ roll ไม่ roll ไม่ roll เราขายเอสเรียวผมขายเอสเรียวแล้วผมขายเอสเรียวแล้วเอาตังค์สิบบาท diamond ก่อนค่อยไปเอาหัวมงเขามีแต่เล่น reroll ขึ้น diamond นี่ผมนั่งเล่น standard ขึ้น diamond แล้ว diamond ค่อยไปนั่ง roll ไดมอนด์ค่อยไปถอดสมอง โอ้โห ถ้าผมไม่ขายเอสเรียวเรียวผมสองดาวอะโอเค ไม่ได้ไม่ได้ มันมาจังเลยวะเชมบารอน ผมควรขึ้นเลเวลใช่ไหม เพราะว่า เราเอาอันนี้มา เราอยากชนะห้าครั้งอะอย่างน้อยเราชนะห้าครั้ง อันนี้เราก็ได้ชิ้นหนึ่งก็ก็ค่อนข้างคุ้มแล้วนะ ตัวเชมบามาจังตอนไม่ได้เล่น แล้วรอบนี้ไม่มีใครตั้งเชมบารอนเลยนะ แม้ว่าจะมีคนได้เชมบารอนนะ เอ้ย คนนี้ตั้งแล้วนี่ไง คนที่ได้เชมบารอนบวกหนึ่งเขาตั้งแล้ว ผมขอชนะห้ารอบหนึ่งครั้งก็ ก็ยินดีแล้วครับสี่ละสี่ละ อีกครั้งหนึ่งเราจะได้มันจะได้มันได้แค่ชิ้นเดียวใช่ไหม ได้รับชิ้นส่วนไอเทมสองชิ้น และได้รับทุกๆหนึ่งชิ้น และได้รับเพิ่มขึ้นในทุกๆหนึ่งครั้งที่คุณชนะการต่อสู้ครบห้าครั้ง
Bring on the bad guy.
Bring on the bad guy
Piltover will achieve its destiny.
นี่เลย Ambusher สามเมื่อกี้ผมไม่ได้ซื้อสมิชไว้นี่หว่าสมิชตอนนี้มันเล่นได้สองแบบอะไปเล่น Scrap Scrap Echo หรือว่าไปเล่น Ambusher แพงๆก็ได้ Ambusher บอร์ดแพงได้หลายท่า โอเคครบห้าครั้งละ คุ้มอยู่ ชนะยี่สิบรอบได้สี่ชิ้นพี่ <laughs> ยี่สิบรอบเลยเหรอ เก่งจัง มันเก่งจังเลย อ่ะเราได้เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งปั๊บ เป็นผ้าคลุมสองอัน กี่เปอร์เซ็นต์ละทิศหน้า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะผมได้แต่ของแทงเว้ย ผมไม่มีไอเทมดูดเลือดอะ ฮอตก็ไม่มี เอ้ยจริงๆผมน่าขึ้นเวลเนาะเอ้ยแต่คนนี้เล่นเชมบา เดี๋ยวนะ ไม่ไม่น่าใช่เชมบาจริงนะครับ เชมบาจริงแบบใดใส่ไอเทมขนาดนี้ แต่เลือดเขาอยู่ข้างล่างนะ เชมบารอนสี่เลือดเขาอยู่ค่อนข้างค่อนข้างต่ำหรือเชมบารอนจริงวะ น่ากลัวนะเนี่ย อันนี้น่ากลัวนะเนี่ย จากเจ็ดสิบห้าเป็นเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เชมบารอนจริงครับ จากเจ็ดสิบห้าเป็นหนึ่งหนึ่งห้าเพิ่มมาสี่สิบอะสี่สิบคือเชมบารอนของจริง เนี่ย อันนี้น่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวตรงที่เขาใส่ไอเทมแล้วเขายังแพ้อยู่ ผมต้องเล่นสี่บาทสามดาวปะเนี่ย มันดีสุดอะ อันนี้คืออันดีที่สุดแล้วอะ เดี๋ยวเล่นทิศหน้าวะ เราดิบแผ่นเบนซ์มาคนดู ไม่เล่นไม่เล่น เอาเฮียกดผิดเออกดขึ้นเวลไปแล้ว ถ้าผมขึ้นเวลผมต้องอย่างนี้ นี่ก็อย่างนี้ ทิศหน้าไม่สองดาวก่อน ก่อนสามเจ็ดไอ้ก่อนสองเจ็ดอะโอ้แล้วทำไมไอเทมมันเยอะจังอ่ะ บอร์ดอะไรวะ ซอซูเลอร์สี่ อัทลิสสี่แม่งเฟกของแท้ว Corki มาเป็นคอกี่ดีเพื่อคอกี่เอ็กโคอ่ะรวดลิสี่มันเฟก้ามันเก่งกี่โมงวะไอ้อัตลิสสี่น่ะ เก่งแค่สองไอ้สัตว์คอมอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่ซื้ออะไรเลยนะ อยากได้ดอกเบี้ย เรามีอะไรสองดาวบ้างเนี่ย นอกจากทันโดรมีพาวเดอร์แค่นั้นเลย ผมทำไซออนสิบดาวขิงได้ไหมครับ ได้เลยครับ สุดยอดครับ โอเค มีเล่นง่ายๆนะ ก็พิมพ์เข้ามานะครับ ว่าทำอะไรได้หลายดาวนะครับ ง่ายนิดเดียว อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ครับ สู้ๆครับ ดาบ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 ที่ผมไม่ชอบเล่น scrap item tank อะมันแทงมันก็ดีแหละครับ แต่ว่ามันดีแค่ ลัมเบิลตัวเดียวอะแล้วกว่าเราจะได้ลัมเบิล โอ้ อะผมไปเทมแทงก็ได้ อืม มาแล้วมาแล้ว โคกิ เรามาแล้ว ปึ๊บ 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 เอ่อผมลง scrap เยอะๆแทนนะครับ ผมเล่นอาร์เทลิสแค่สองนะ ไม่เล่นสี่แน่ๆ ส่งบาไปหมุนหาซิก ผมสามารถทำไฟไลท์สามโดยไม่ต้องใช้ตาครับ มันก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วหรือเปล่าไอ้สัตว์ มันก็มีอยู่สามตัวพอดีอยู่แล้ว อันนี้โชว์ทำไมเนี่ย กวนตีนปะเนี่ย <laughs> อันนี้ออกแนวกวนตีนนะ แต่ไม่เป็นไรผมชอบ ผมชอบ ผมชอบ สามบาท scrap เรามีแค่ตัวเดียวเนาะ scrap ถูกๆเรามาหมดแล้ว เราเหลือแค่สามบาทอะ งั้นผมเอาสามบาทไปหมุน หา scrap ผมเชื่อครับ ไม่เชื่อแล้วคุณจะเชื่อใคร ผมเล่นได้ที่แปดพอจะโม้ได้ไหมได้ครับได้ครับได้ครับ เพราะว่าเวลาน้องๆเข้ามาเนี่ยน้องก็จะบอกว่าคอมนู้นคอมนี้คอมนั้นได้แค่ที่สองเองครับ เราก็อวดที่แปดอวดที่เจ็ดไปเลย สบายๆครับ ขออนุญาตเมมแป๊บ เอาแต้มคืน ปิ้วๆโดคอกิมยิง เอ็กโคผมไปไหนวะ อันนี้เราต้องการใครเราต้องการ จี พี ไม่ก็สมิชใช่ไหม
Good to the last drop.
Go to the last stop
Like what you see?
จะหมุน ผมต้องเล่นในนี่ไหมเนี่ย รอบหน้าขึ้นเวลครับข้อกี่เรามีอะไรอีกอะแปร แปรหมัด อ่า ผมมีดูดเลือดเอ็กโคละ ก็คือกันเบส scrap เราขาดใครนะ ขาดเอ็กโคเนาะ ขาดเอ็กโคกับ จี พี ได้ scrap หก ได้จิงกับเซวิก้า เฮ้ย ได้สมิธมาแล้ว เฮ้ย จี พี เราก็มาแล้ว อ่า อยากได้ item อะ item ครับ โอ้โห ไอเฮียมากันครบเลย สมิธแทนนี้ ขายนี้ ขึ้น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  นี้ แทนนี้ นี้ นี้ แล้วก็ ถอด item นะครับ ไททัน กันเบส ถอด item แปะ น้ำตา ไอ้นี่คือลัมโบ โลแป๊บ ฮะ อ่าผมเอาจิงส์มาหมุนนะเอ้ยแต่จิงจิงมันเป็น ambush นี่ครับ ambush แทนสมีธได้เลยอะหรือว่าเราไม่เอาจิงหมุนวะผมว่าผมไม่ควรเอาจิงหมุนวะเอาจิงแทนสมีชตึงกว่าเยอะเลย ใครจะหมุนก็หมุนนะครับ ใครจะหมุนก็หมุนผมเอาจิงแทนสมิธดีกว่าหรือไม่ก็จิงแทนคามิวอ่ะเพราะตอนนี้สมิธสองดาว เราต้องการ โคกิ โคกิ สองดาว อ่ะไปหมุนได้หมดเอ่อแทนนี้ แล้วก็ จี พี เอาไปแท้งทีนี้เรามีของอะไรให้จิงไหมอะ เรามีนาชอทูสครับเอ็กโคของครบแล้วเนาะใส่นาชอไป Ambusher Ambusher Scrap ครับ แรงแรง แรงแรง แรงแรงครับแรงแรง ที่แรงที่สุดผมขายคามิวไป สี่บาทนี้หมุนสี่บาทสามตัวกับผมมีคอกิอยู่แล้วสองตัวพวกคุณว่ามันทำได้ปะ เนี่ยผมมีคอกิสองตัวผมมีเอ็กโคสองตัว แล้วมันขาดแค่หนึ่งอะครับ พวกคุณว่ามันเป็นยังไงเอ่ออยากได้น้ำตาน้ำตาไปแล้วธนูก็ได้ครับ จอเกาะจริง เออสองดาวบีดี้สองดาวบีดี้ ได้เทมมาเพิ่มผมได้บัตรเตอร์แล้วอะแต่ว่า กันเบรกก็ช่างมันอะใส่กันเบรกไปนั่นแหละนี้หรือว่าผมคอกี่เจาะเกาะไปเลย เนี่ยแหละ นี้ก็เหลือโชจิน มีน้ำตาบนเอ็กโคนะครับอ่าผมตั้งใจให้มันหมุนไง เราต้องเก็บมนโดสองตัวนี้ไว้ปะมนโดสองดาวมาหมุนไม่ไม่ไม่เราทำคอกีสองดาวกัน Scrap Ambusher ผมคือแรงที่สุด อืม เราคือความแรงนะเราคือความแรง double แรงนะ ปั๊บเอ็กโคสองดาวสบายสบายขอบคุณครับสร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะหนึ่งช่องรอบตัวและ heal แชมเปี้ยนตัวนี้อ่าอันนี้เอ็กโคเก่งนะ ก็คือมัน heal เอ็กโคด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ทำได้อะ แบบใดที่เอ็กโคผมไม่ตาย ผมก็พร้อมที่จะกระทืบคุณที่เหลือก็เอาสี่บาทไปหมุนนะครับทำเอ็กโคสามทำโคกิสามมีใครเล่นแบบเราไหมอืมซอซูเรอร์ซอซูเรอร์วิชนารีเชมบารอนหก เพิ่งรับแต้มมา พิทไฟเตอร์เอ็กซ์เพริเมนต์อะคาเดมี่เลเวลซัมติงเลเวลโอ้โหคนนี้เงินการเงินดีมากเลยวะ เลเวลแปดห้าสิบบาทโซอี้สองดาวบอร์ดผมตึงมากแล้วนะเปี้ยเลยอะ เหลือแค่เอาทันเดิลออกเอาลัมโบลงก็เปี้ยละเปี้ยแบบเปรี้ยเปรี้ยครับ เอ็กโคผมจะฮิวแรงมากใช่ไหมเพราะว่า ฮิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ในทุกสองวิซึ่งเอ็กโคเราเป็น Ambusher ห้าคีร้อยด้วย Ambusher ห้าให้คีร้อยนะครับตึงจัด ลาก่อนเชมบา ซิลโก้ไม่สองดาว ขออนุญาตลงโทษ เชมบารอนแตกแปดไปเลย แตกแปดไปเลยเอ็กโคอีลาวเดี๋ยวก่อนนะอ๋ออีลาวเราเก็บไว้ได้ครับเพราะว่าถ้าเรา drop ทันเดลลงชื่ออะไร ลงลัมเบิลแล้วก็เอาอีลาวไปคู่กับลัมเบิลสมิธเอ๊ะผมไม่น่าขายเออขายไปนะ เซรี น้ำตาสวยครับ อันนี้ผมสแลมไปเลยปะเจาะเราไม่มีเจาะเวทเนาะก็สแลมไปเลยไม่ไม่ต้องให้มันหมุนนะ ก็คือไอ้นี่คือลัมเบิลอะ หมอนี่คือลัมเบิล เผื่อใครไม่รู้เผื่อใครไม่ทราบนะครับพี่คือลัมเบิลยิงใกล้เอ็กโคเจาะเวทให้ด้วย Scrap Ambusher ครับความแรงคือทุกสิ่งทุกอย่างของเราเรามีโล่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับแล้วถ้าเราชนะอีกเราก็จะได้อันนี้มาอีกนะครับผมไม่รู้ผมชนะไปเท่าไหร่แล้ว จริง อืม what this จงดูที่ฉันทำ ตายไปคนตายไปคนสามบาทเราหมุนเล่นแล้วกันนะหมุนเผื่อเจอ จี พี ปั๊บ เอ็กโคมาอีกตัวขาย จี พี แปะ เอ็กโค ไอ้บึมเวียดนามเร็วๆ
เวียดนามพี่เวียดนามพี่ผมไม่มีแรงเลยพี่
โอ้โหน้อง
ไม่ได้เล่นเป็นชาติแล้วพี่เกมเกมเนี้ย
นี่มันเกมหลักของเรา
เกมหลักของผมตอนนี้แบบว่านอน
ไมโครสแนปเหรออ้าว
อ้าวแต่เข้าเกมเลยผมรอผมรอพี่ละ
อะไร <laughs> คือโดนกับตันพี่หลอก
ก็เดินเนี่ย
<laughs> โดนพี่วิ่งไปต่อยแล้วก็วิ่งออกวิ่งไปต่อยแล้วก็วิ่งออก เอ็กโคเราตาย แต่กูมีแซฟมีจิงมีคอกี้กูมีทุกตัวมาดิไอ้เหี้ยไฮเมอร์ดิงดอง ล้มไปซะน้องเฮ้ยไอคนนี้แผนเดียวกับเราเว้ยมันเอาแพนโดล่าเบนซ์มาหมุนทีบาสันดาวไอโอ๊กไอกระจอก โอ้ยลิ้นเป็นอะไรอะ
เชีย เอโอมันคาฟูพี่
โอ้โหบอร์ด
ช่วงนี้ตีฮิต
บอร์ดผมเต็มอ่ะผมต้องเก็บตัวอะไรไปวะ
โอ๊กไหนโอ๊กโอ๊กโอ๊กพูดประโยคเด็ดเลยโอ๊ก
ผมต้องขายอีลาวทิ้งไว้ก่อนวะปึ๊บ นี่ไปหมุนก่อนห้าบาทไปหมุน
มันเป็นประโยคเลยแล้วพี่
เราขึ้นเวลจับเราขึ้นเวลจับแล้วมึงมึงเดี๋ยวมาขอเมมแป๊บอ่ะเรามาดูว่ามีใครทำอะไรครับขออนุญาตเมมแป๊บหนึ่งเอ่อไม่ไม่ไม่มีคนเล่นคอกี่อ่ะ น่าจะ top four สบายสบายปะ Scrap Ambusher ครับ บอร์ดที่แรงที่สุด โคตรแรงโคตรอันตรายนี่บอร์ดอะไรเนี่ย จิง แบม ที่ไม่มีใครตายเลยคอกิ ปุ๊บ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 มาดิ ไม่ไหวผมน้องพิทไฟเตอร์ฟอร์มสวอปเปอร์อะไรครับไม่ไหวผม ใช่ใช่ไม่มีใครชนผมเลย ลัมเบิลผมหยิบลัมเบิลได้นะหยิบลัมเบิลก็ ใส่กันเบสเสื้อช็อต วอร์ม็อกผมไม่น่าได้ปะผมไม่ได้ผมไม่ผมขาดอะไรบอร์ดเนี้ย จริงๆเราขาดตัดฮิวใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่รอลัมเบิลอะ ไม่จริงๆผมมีอยู่แล้วแหละตัดฮิวอะ จริงๆผมก็มีอยู่แล้วแหละแค่น้องเขา cast ทีเดียวก็เป็นตัดฮิวแล้ว โอเคเราได้คอกีสองดาวมา ขึ้นเลเวลนะครับ ขึ้นเลเวลลง ลงอีลาวอีไปก่อน ห้าบาทไปหมุน มาสหาห้าบาทไปหมุน เอ่อลาบาดอนใครอะไม่รู้จะใส่ใครอะ แต่นี้ก็ได้ก็แปะนี้ มีแต่ฮิวแต่ได้แคสหรือเปล่าอีกเรื่องนะครับเอ้ยมันได้แคสอยู่แล้วโลสแคปตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หน่วยเนี่ยยังไงก็ได้แคส แต่เราไม่สนอยู่แล้วหรือเปล่าต่อให้เราเอ้ย แปลกๆบอร์ดอะไรไหมผมหายหมดเลย ซอซูเลอร์แปด กูโดนโซอี้ปาดปึดปัดปึดปัดปึดปัดหายหมด top four แล้วครับ top four แล้วครับ โอเคได้จิงสองดาว four แล้ว top four แล้ว ผมสู้ซอซูเลอร์แปด แปลกๆครับ แปลกมาก แปลกมากครับแปลกมากครับแปลกสุดๆอ๋อคนนี้เลเบลคนนี้ไม่ใช่โซอี้ โซอี้อยู่คนนี้ คนละคนคนละคนเฮ้ยแต่ว่าถ้างั้นโซอี้หมด pool แล้วปะคนนี้เขามีกี่ตัวถ้าเขามีสองตัวก็หมด pool แล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครก็ได้เอ้ยโจ้ ใครก็ได้ nerf เลเบลหน่อยครับไม่ชอบเลยเมื่อไหร่ผมจะสู้ได้อะ เอซ่าซอแปดตายซอแปดมีโซอี้ตัวเดียวครับ ประเด็นคือถ้าซอแปดตาย เอ่อ ผมจะพูดอะไรวะ ถ้าซอแปดตายแม่งคืนแม่งคืนซอซอซูเลอร์ให้นี่อีกนะซอซูเลอร์คืน pool อีกนะก็คอกี่สามตัวครับเพื่อจบเกม <laughs> ก็ผมพยายามสุดแล้วคอกี่สามตัวเพื่อจบเกมตรงนี้ ซื้อได้อีก ผมลงเอลิสหรือลงกาเลนก็ได้นะ ไม่เจอลัมโบ เอ็กโค อ่ะ ก็คือสี่ตัวเนี้ย มึงเป็นเอ็กโคเอ้ยผมเอาอีลาวตัวใหญ่ไปหมดเลย เราเอาเราอีลาวใหญ่ไปหมดเลยครับเพื่อจบเกมนี้ <laughs> เราอีลาวตัวใหญ่ไปหมุนเลยหมุนมาเป็นคอกี้หรือหมุนมาเป็นเอ็กโคก็ได้แพนโดล่าเบนช่วยดิฟฉันหน่อย เรามีโล่ หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยจากสครับปึ หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยตรงนี้แอดมินหนูจิตก็ไม่ไหวเรา <laughs> ทำการใหญ่ครับ อีลาวกับอีลาวกาเลนตัวไหนลงสนามดีกว่าตัวตอนนี้ต้องกาเลนดิ อีลาวมันลงไปก็ไม่ได้ trade โอ้ย ไออย่างอย่างเงี้ยเอลิสได้เห็นปะเอลิสจะได้ฟอร์ม swap ได้บูเซอร์ด้วยทำการใหญ่ใจมันต้องเป็นยังไงครับ ใจมันต้องหนิ่งหรือเปล่าผมไปเจอซอซูเลอร์แปลกแล้วอะไอ้นี่ก็ขาดโซอี้หนึ่งอยู่แค่นั้นนะ ลงเอลิสไปเอา stun นะครับ เฮ้ยแล้วทำไมเอลิสผมเป็น เกม อ้าย จริงมะเนี่ย player ที่เล่นละเอียดที่สุด ในยุค ก็ยังโดนเกมทำร้ายเสมอมา เกมหน้าโง่นี่แม่งไอสัตว์นี่กูขอร้อง อ่ะผมแมงแมงพึ่งจะแปลงร่างเป็นแมงมุมผมว่าลงกาเลนคุ้มกว่าว่ะมันได้เลือดนิดๆหน่อยๆอ่ะนิดๆหน่อยๆเราก็เอาอ่ะ เราเอาหมดอะครับ โดนทุกวันเกมดีๆโอ้โหน้อง พี่จะรั่ว น้องเอาเอลิสมาหมุนแทน สี่บาทหมดปูทุกตัวครับ ไม่รู้แม่งตอนตอนนี้เหมือนทุกคนนั่งรอสี่บาทสามดาวกันอะไอ้สัส ไม่แต่มันไม่มีใครซื้อ Corki เอ็กโคผมเลยเนี่ย เอ็กโคอยู่ไหนนะเอ็กโคยังอยู่เอ็กโคตายไปละอือจิงแคสสามแล้ว กาเลนยังอยู่ เปลี่ยนแท้งตายไปดิ เออที่กูเปลี่ยนของแท้งมาให้กาเลนแล้วภาพมัน เปลี่ยนของแท้งให้กาเลนแล้วภาพมันเปลี่ยนภาพมันเปลี่ยนเปลี่ยนมีโคกิอีกตัวไม่มีโซอี้ผมหยิบโคกิได้นะหยิบโคกิได้ ผมตอนนี้ผม drop สมิธได้ครับผมสามารถแปลงผมสามารถเอาคอกิเข้า Ambusher ได้ อย่างเงี้ย อ๋ออ๋อเชี่ยมันได้ไฟอะไรนี่วะ <laughs> โทษโทษโทษ อ๋อ Ambusher เป็นกระทะ Ambusher เป็นกระทะไงก็อันอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ไง อ่าอย่างนี้ได้เหมือนกัน ไม่หลอนนะมาไม่หลอน นะมาไม่หลอน เฮ้ยเมื่อกี้โซอี้ผมไม่ซื้อดักอ่ะชิบหายละ ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละ แต่เราเป็น Corki Ambusher ครับ โคกิที่แรงที่สุด ปิ้ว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  คีเท่าไหร่นะคีร้อยความเสียหายคีเดียวเข้าสองร้อยสามเปอร์เซ็นต์ what the fuck ไอ้เหี้ยเยอะกว่าจริงอีกอะ จริงร้อยเจ็ดห้า ความเสียหายคีสองร้อยสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ้าเครื่องบินตก อันนี้มีคนตายคนหนึ่งแน่นอนแล้วเหลือใครวะเนี่ยมันเหลือไอโซอี้ตัวเดียวปะ เฮ้ยแต่เขาขายโซอี้แล้วนี่ เอ้ย เขาขายโซอี้ไปแล้วน้อง โดนกูสั่นโดนกู เอ้ยตบคลิปสวยๆครับ Corki Ambusher ความเสียหายคริแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่มันโคตรแรงเมื่อกี้ แรงมากแต่เราก็ยังแพ้อยู่เมื่อกี้เราเอาเราเราแปลง Ambusher กี่อันสองอันเนาะก็คือนับจาก Golem หนึ่งอันนะครับแล้วก็แปลง Corki หนึ่งอันแล้วเราก็ drop Ambusher กากากออกหมดเลย drop คามิวแล้วก็ drop เอ่อสมิชออกส่วน Powder เนี่ยต้องติดไว้เพราะว่าเป็นทั้ง Scrap แล้วก็เป็น Ambusher มาคู่กับเอ็กโคคู่คอกิไอ้ Powder นี่ drop ไม่ได้ของโคตรดีครับ confirm หุยน้องโอ๊กมาได้ที่หนึ่งเลยอ่ะ
เออบอกแล้วตัวนำโชค
โชว์คุยอะไรไอสัตว์ยื่นตีนมาให้กูทืบนี่อะไรนะ
เอ้า
โชคเขว
พี่ไอ้
ครับ
พี่บอยไม่คุยกับผมเลย
ก็ใครเขาอยากคุยกับมึงกูยังไม่อยากคุยกับมึงเลย
คุยอะไรกูเล่นเซนเลดอยู่นม
กูยังไม่อยากคุยกับมึงเลยโอ๊ก
โอเค
คุย ออกฤทธิ์เฉย
ดอกนี้ไปเลย
ในหลุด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 
เด็ดเลย มันไม่ได้ยินเสียงตึงมึงไม่ต้องมาตลก
อ่ะ
ก็ live stream อยู่มันจะได้ยินได้ไง
งั้นเอาใหม่ตึง
ตึงหาเลย ยิ่งปวดฉี่อยู่มึงอ้าปากดิ
อ่าพี่กรอกน้ำใส่ปากมันหน่อยดิอ่า
พี่พี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้มันหายไปนานมันหลอนมากพี่ช่วยด้วย
ใครโอ๊กนะ
ใช่
แล้วผมอยากออกน้ำว่ะ
อยากอะไรนะ
ออกน้ำ
ช่วยด้วย
พี่เห็นเวลาที่พี่แบบเทน้ำก๊อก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 นั่นป่ะผมอยากเอาปากไปลองอะ
ลองน้ำเหรอ
ลองตี
สวยสวยน้องโอ๊คสวยเล่นไลน์เร็วๆ
พี่เอาผมมาดัมยีอ่ะ
ไม่มุมแบบ
เพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
อันนี้ผมแหลมว่ะ อันนี้เมื่อกี้เล่นแหลมไหม
เมมอยู่เมมอยู่เอาไงเจมาแล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมการลอกมันทำผมหยุดได้วะ
มัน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 มีมันมีซีซีกระลอกที่ไปล้วงมันหลายทีแล้วโคตรน่ารำคาญ
แค่การลอกโง่
โอเค